สวัสดีค่ะผู้ติดตามทุกท่านนะคะมาเจอกับโบอีกแล้วนะคะติดแบ็คลิสต์ผ่อนรถได้นะคะวันนี้มีตาโตให้ดูค่ะปี 96 ทำสีใหม่เลยนะคะเลี่ยมกิฟเงาแวบทั้งคันนะคะคันนี้เกียร์ออโต้ระบบน้ำมันนะคะปี 96 ตัวนี้เครื่อง vtec ภายในสวยๆเลยค่ะเดิมๆใครสนใจนะคะทักเข้ามาได้เลยนะคะที่ ID Line 0946537356 หรือว่าท่านจะโทรมาก็ได้นะคะต่อสายตรงมาได้เลย ลงแม็กแล้ว ดูภาย
ตาโตนี้ก็ขายได้แล้วนะโบ
ดูภายนอก โอเค
ดูสิว่ายอดเท่าไหร่ หมายเลขไม่ตรงแต่โอนให้ฟรีโอนได้
ดูนะคะดูสภาพรอบสีคัน เดี๋ยวจะเปิดให้ดูภายใน แล้วจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังด้วยนะคะ เครื่องดีค่ะเครื่องดีเกียร์ดี โอ้โหนิ่มมาก ใครสนใจก็ทักเข้ามาหาโบได้เลยนะคะนี้ปกติให้ดาว 45,000 นะแต่ว่าโบลดให้นะ 40,000 พร้อมออกทำสัญญาเสร็จรับรถได้เลยเอกสารใช้แค่บัตรประชาชนกับสำเนาทะเบียนบ้านเท่านั้นนะคะ ไม่เช็คประวัติแบ็คลิสต์ไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือนออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกจังหวัดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของโบไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆนะคะ
มีสองอันไม่หรอเติมไม่เป็นไร ไม่ใช่อัน